สวัสดีครับผมต้อมไก่ตอกไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับ พอดีวันนี้มาสวนครับ เอา เจ้าเศรษฐีมาด้วยแล้วก็เอาซิงใหม่ฮะอันนี้ซิงที่ผมขายเลยนะครับ เอามาลองแหกหมานดูครับเพราะว่าวันก่อนผมมา นกป่ามันขันอยู่ตรงหัวสวนนี่ครับ เดี๋ยวจะลองเอาเจ้าเศรษฐีไปขันแล้วเพราะเจ้าเศรษฐีขันขันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ ครับวางซิงเรียบร้อยครับสิบสี่หลังครับ เจ้าเศรษฐีอยู่นี่ครับซิง วางเต็มพื้นที่เลยครับแถวนี้ เดี๋ยวรอเจ้าเศรษฐีขันนะครับก็ นกป่าแถวนี้มีครับ รอลุ้นครับรอลุ้นผมทำงานเดี๋ยวค่อย มาดูอีกทีครับ เจ้าเศรษฐีขันแล้วพี่น้อง ลุ้นครับ ครับผมก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วครับ ลองมาดูกันเลยนะครับเพราะว่าผมดักไว้อยู่ สิบสี่หลังนะครับ ไอ้เจ้า เศรษฐีอยู่นี่ครับ เรา มาดูกันนะครับ ว่าสิบสี่หลัง จะโดนไหมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เฝ้านะครับ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าตอบด้วยก็ โอ้รอยมี อันนี้โล่งครับ หนึ่งหลังนี่นะครับ แล้วก็สองหลัง นี่ก็โล่งครับ สองหลังแล้วตรงไหนอีก สาม สามนี่โล่งครับ สี่ยังเหมือนเดิม ห้ายังเหมือนเดิมครับโอ้ หกยังเหมือนเดิม ครึ่ง ครึ่งแล้วครับ เจ็ดครับ ครึ่งละ ยังเหมือนเดิมนะครับ แปด เหมือนเดิม เก้า เข้านี่ครับ เหมือนเดิม สิบไม่มีดิ้นครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหายไปในอันหนึ่งวะ อ๋อนู่น นู่นสิบสี่ครับ อ่ะ กลับมานี่นะครับกรงอยู่นี่ครับ อันนี้ ขายหายครับพี่น้อง นี่ขายหายครับพี่น้องโอ้นี่ไงครับพี่น้อง นี่นี่นี่ครับโอ้ มันหลุดมาได้ไงครับ อยู่ข้างกรงเลยนะครับกรงอยู่นี่ครับกรงอยู่นี่ครับเจ้าเศรษฐีอยู่นี่ครับ มันโดนตรงนี้ครับ แถวนู้นมันหลุดมาได้ไงนะครับ นี่แหละครับแกนวางซิงต้องเอาไว้ใต้กรง เส้นประมาณสองสามอันครับผมใส่สองอันนะครับ อันนี้อันแรกที่ผมปักเลยนะครับซิงนี่ครับโอ้ โอ้โห สวยครับพี่น้องสวยครับสวย มาดูกัน ดูสะพายครับ ดูสะพายซะก่อนครับ มาดูครับ ตัวนี้ สะพาย ดูครับโอ้โหไม่ตรงนะครับแต่มันมีตุ้ม สวยที่ตรงมีตุ้มนี่แหละครับ อ๋อฮะ ข้างขวา สะพายข้างซ้ายโอ้โห อืม ถ้าตรงนี่สวยเลยนะครับสะพายนี่ผ่านเลยครับสะพายมันใหญ่ครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ใหญ่ด้วย ตูด ตูดตูดตูด ตูดไม่ลายครับตูดแดงครับผมแล้วก็ เดือยโอ้นกหนุ่มอยู่ครับพี่น้อง นกหนุ่มอยู่แล้วครับ ดูครับ โอ้โห เจ้าเศรษฐีจัดให้อีกแล้วครับพี่น้อง เจ้าเศรษฐีจัดให้อีกแล้วครับ สะพายสวยด้วยครับสะพายสวยด้วย โอเคเดี๋ยวเอาเจ้าเศรษฐีลงมาเทียบหน่อยครับ เทียบเจ้าเศรษฐีให้ครับก็ ให้มันคึกครับให้มันรู้ว่ามันได้เฉลยครับ ประมาณนี้ครับ โอ้สวยครับตัวนี้สวยสวย สะพายมันใหญ่แล้วก็มีตุ้มเลยครับ สวยสวยสวย ดูหลังครับ เจ้าเศรษฐีเริ่มแขวกเลยนะครับ ซิงหมานะครับ ซิงนี้เป็นซิงชุดที่ผมขายเลยนะครับก็ สิบคันครับแปดร้อยรวมส่งเก็บเงินไปทางครับอันนี้ก็ เอาซิงที่จะขายนั่นแหละครับมาลองแหกหมานะครับ สิบสี่อันครับอันนี้เพราะว่ามันเศษสี่อัน ผมเลยมาชุดสิบสี่อัน จัดไปแล้วครับหนึ่งแต้มครับ โอเคไม่มีถุงไม่มีอะไรมาสักอย่างครับเดี๋ยวคงเอาไปแบบนี้เลยครับ ครับผมฝากขายของนิดนึงนะครับซิงนะครับซิงจะประมาณนี้นะครับ สิบ สิบอันนะครับผมหนึ่งชุดครับผมแปดร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับแล้วก็ฝากเสื้อนี้ด้วยครับ เสื้อแขนยาวลายใบไม้นะผ้าเนื้อดีนะครับพี่น้อง ผ้าเนื้อดีครับ ผมใช้อยู่ครับ ใช้คู่กับเสื้อกั๊กลายใบไม้นี่เลยครับเพราะว่า ไปเที่ยวป่านี่ใส่เสื้อกั๊กครับกระเป๋าเยอะสะดวกดีครับใส่โทรศัพท์ใส่ไฟแช็ก บุหรี่อะไรก็ว่ากันไปครับผม กันนี้ครับมีสองสีนะครับสีนี้ กับสีนี้ครับ มีด้านหลังด้วยนะครับ อ่าด้านหลังจะประมาณนี้ครับใส่แล้วไม่ร้อนครับใส่แล้วไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็น ผ้าแบบนี้ครับ กระเป๋ามีประมาณสิบเอ็ดใบนะครับ เสื้อกั๊กก็สนใจสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับถ้าเสื้อนี่ก็ อ่าราคาไซส์ตามด้านด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็เสื้อกั๊กนี่เสื้อกั๊กตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาทครับเสื้อกั๊ก ชอบมากเลยครับเสื้อกั๊กเนี่ย มันใส่ของได้เยอะดีครับแล้วก็ลาย เนียนๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ฝากเป็นชุดสีมิตินี่ด้วยนะครับชุดพรางสีมิติ ชุดนี้มีหมวกมีเสื้อมีกางเกงนะครับแล้วก็ มีที่พันปืนครับ ตัวนี้ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ อันนี้เป็นเสื้อครับแล้วก็มีชุดนี้ครับ ชุดนี้ที่ เอฟ ซี สนใจกันมากครับก็เป็นชุด อ่าพรางสามมิติครับเสื้อกางเกงนะครับเสื้อมีหมวกด้วยก็ อยู่ที่ชุดละห้าร้อยบาทครับผมตัวนั้นจะเป็นชุดคลุมครับ ชุดคลุมชุดละหกร้อยบาทเนื้อเดียวกันนะครับแค่ว่าคนละแบบเฉยๆตัวนั้นผมใช้อยู่ครับผมใช้ตัวนั้น คลุมนั่งต่อไก่นี่เสร็จโอ้เนียนเลยครับ เวลาเสร็จแล้วก็ เก็บเวลาเก็บเนี่ยมันจะ อ่า นี่ครับมันมันจะเป็นฟุยๆแบบนี้ เราเก็บแล้วก็กลับด้านครับ กลับด้านเสร็จแล้วม้วนม้วนม้วนครับใส่ถุง มันจะม้วนได้ นิดเดียวครับ นะครับมันจะเหลือ ถ้าพับดีๆเหลือเล็กกว่านี้ครับแล้วก็ใส่ถุงมัน ครับผมสนใจอะไรสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างนี่เลยครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอ จบทริปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากอุปกรณ์ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงไม่ว่าจะเป็นลำโพงนะครับตอดไก่ตอดเก้งนะครับผมสนใจก็ โทรสอบถามเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมก็คงเอาเจ้าเศรษฐีขึ้นแขวนเหมือนเดิมครับแล้วก็ไปทำงาน ตอนนี้แดดร้อนครับโอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม